ใส่เลยนะไป
มันเหมือนจะกลับบ้าน
มา
มันอยู่สุสาน
เอา มามารวมมา
โดน
มา
เยอะจัดจะล่วง
สุสานไปเอแซ
เร็ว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 เฮ้ยยื้อไว้ก่อนยื้อไว้
ร้านกิจร้านกิจร้านกิจ
ยื้อไว้ยื้อไว้มาร้านกิจเร็วเพื่อนร้านกิจร้านกิจร้านกิจ
ร้านกิจร้านกิจ
อย่าเพิ่งลงนะรอเพื่อนหลังด้วยนะไอ้เพื่อนลงยัง
ยิง
เฮ้ยเพื่อนลงเพื่อนลงตรงไอ้นี่กบเหลืองกบเหลืองกบเหลืองเฮ้ยมากบเหลืองมากบเหลือง มากบเหลือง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 
ตายไอ้เหี้ย
กบเหลืองกบเหลืองทุกคนกบเหลือง เยอะไม่ได้ซื้อนี่หว่า ไอ้จงมาด่าเพื่อนเราจงมาด่าเพื่อนเราไอ้จงมาด่าเพื่อนเรา ใครด่าใครด่ากูวะใครด่าเรากูไอ้ตาด ด่าเรากูไอ้เหี้ยโอ้ย
ไม่ตายนะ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไร12คนพอ ไอ้สัตว์12คนพอแกกูอ่ะ เฮ้ยมึงไหวปะเนี่ยไอ้สัตว์ อะมึงไหวปะเนี่ยตะเต็งไหนมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตามนี่ไอ้สัตว์มีแต่คนไม่
มันตายเยอะมันตายเยอะฉลามฉลามโดนชุบดิ
เฮ้ยมึงสเต็กไหนเนี่ยวิ่งกันหมาเลยสเต็กไหนเนี่ยนะไอ้เหี้ยเอาวิทย์บ้างด้วยมึงเอาวิทย์บ้างดิมึงเอาวิทย์บ้างดิเฮ้ยมึงเอาวิทย์บ้างดิเฮ้ย
ตายเหี้ย
เฮ้ยเอาเยอะหน่อยดองเอาเยอะหน่อยดองเฮ้ยมึงไหวปะเนี่ย อ่ะ มึงไหวเปล่ากูถามเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ะ ไอ้สัตว์ สายแจกนี่หว่ามึงเนี่ยสายแจกนี่หว่า ไอ้เหี้ย
ไปเล่นตรงรถเซิร์ฟหน่อย
เฮ้ยไปเล่นตรงรถไปตรงนู้นมันชุบเยอะมันชุบเยอะ
ชุบเยอะชุบเยอะเล่นมีดหน่อยเล่นมีดหน่อย
ตายโง่ไอ้เหี้ย มึงไหวปะเนี่ยไอ้สัตว์ตื่นมาแจกปะเนี่ยไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิ เฮ้ยมันชุบเยอะตรงรถมันชุบเยอะเฮ้ยน้อง ตรงรถมันชุบเยอะเห็นเปล่า เฮ้ยเปลี่ยนมีดดิมีมีดเปล่ามีมีดเปล่า สวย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 มันชุบเยอะตรงรถอะมันชุบเยอะ
มันไม่มีคุยอะไรเลยมึงรีบปิดมัน
เฉยๆกูฆ่ามึงได้เออเหี้ยอย่างโง่เฮ้ยมึงเล่นเป็นปะเนี่ยไอ้สัตว์ มึงเล่นเป็นปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูบอกให้
เฮ้ยมึงทำไร มึงทำไร มึงทำไรเฮ้ยมึงทำไร โอเคได้อยู่ อะไร อยู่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  เหี้ย มึงเยอะแต่มึงโง่นะเนี่ย
กูตีมึงพวกหมูกรอบดาราออนไลน์
โจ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  จุบเยอะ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 เร็ว เหี้ย
ไม่ตีทำไม
จุบเยอะจุบเยอะจุบเยอะพวกมึงอะจุบเยอะจุบเยอะมาดิพี่เดี๋ยวตัว เหี้ย เหี้ยกูชอบแล้วเวลามึงลีกันเยอะๆเนี่ย เอาเขาชุบอยู่เนี่ย เฮ้ยเก็บวุ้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 เดี๋ยวยึดเก็บวุ้พอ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  พอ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  พอพอ ไอ้ต่อให้ต่อน้ำหนักให้เยอะเกินเฮีย ไอ้เฮียทำน้ำหนักไม่ได้ดีกว่าพวกมึงเนี่ย
ยังมาเยอะ
อะไรอ่ะ
เฮีย
กูชอบดีกว่าเฮีย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
จำนวนในสัตว์
ไม่ไหวไม่ไหว
มันรู้ว่าเรามีแค่คนไหนอ่ะ มีแต่คน
เหี้ยมัน
เฮีย มีแต่จำนวนไอ้เฮียฝีมือไม่มี
ไอ้กูร้อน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  กูร้อน
ไม่ไหว
ไอ้เหี้ยคนมันเลยสัตว์ คนมัน คนมัน คนมัน
หัวลิงไหน
ไปรีเพื่อนรีเพื่อนขึ้นมารีเพื่อนขึ้นมาไปรีของ เฮ้ยใครไม่มีเกาะมั่งบอกดิเดี๋ยวพี่เอาเกาะให้ มีใครมีเกาะเปล่า
พี่พิงอยู่ไหนพี่พิง
นี่
ยูเป็ดหายยูเป็ดหาย
ผมให้เกาะแดงไปแล้วครับพี่เซิร์ฟแล้วก็ถ้าใครไม่มีก็เดี๋ยวขอพี่เซิร์ฟเลย
อยู่พี่อยู่วิ่งไม่ได้ขึ้นรถอีวิ่งอยู่
ไป
รีของไหนรีของ
เลเวลล่าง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 มาเลเวลล่างด่วนเลยด่วนเลยเร็วเดี๋ยวไปรีของมาออกมาเลเวลล่าง เจอเลเวลล่างเจอเลเวลล่างเฮ้ยเราไม่ต่อยนะเว้ยเราไม่ต่อยนะเว้ยเราตนแม่งทุกไปเลยนะ ไอ้เหี้ย มันว่ะสัตว์ โคตรมันเลยอ่ะโคตรมันอ่ะ โคตรมันอ่ะ
พี่ไม่ไหวเมื่อกี้ผมปิดให้เยอะจัดไม่ไหวไม่ไหวเลย
สวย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 
ตีกองกลางมันไว้เยี่ยม
เฮ้ยแต่ตรงนั้นมันชุบง่ายเหี้ยมันเลยง่ายตรงนั้นอ่ะ